กูบอกให้มึงไปก่อน
กูบอกว่าไปร้านเหนียวไก่ก่อนไหมฝากบอกโคล่าว่าทอดคืนให้กัน
ไม่รู้กระทอดให้เปล่า สังเกตจากท่าเปิดประตูแล้วคงน่าจะเมาน่าดู เต้นว่าไหม
เมาชัวร์
โอเคครับ See you tomorrow.